สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Non Nori เองนะคะวันนี้เราก็อยู่กับเกมเอ่อ Touch Monster for kakao อีเชียน Curry นะ อืม วันนี้ก็จะมารีวิวแพทที่อัพใหม่นะฮะ ก็จะมี monster ตัวใหม่ ด่านใหม่ แล้วก็โหมดใหม่นะฮะ แปลกไหม เดี๋ยวนะ นี่ตาราง login นะจ๊ะ นี่แล้วก็ได้ตัว แล้วก็มีตัวใหม่ด้วย เอาเอาเอาเข้ามั่วเข้ามั่วโทษโทษตัวใหม่ก็คือตัวนี้นะจ๊ะ
부끄럽 내가 사랑하는 사람들이 나 로 인해 희생 되지 않도록 강해지겠습니다.
ชื่อว่าอะไรวะ ชื่ออะไรวะลืมละ เพื่อนมันบอกชื่อ อะไรอื่นๆอุ่นๆนี่แหละนะ ลืมแล้ว อันนี้ก็ไม่มีเพิ่มนะ นี่มีตัวใหม่เข้ามาสองตัวก็คือ มีนา
나한 테 너무 가까이 오면 자, 날 좋아하다간 완전히 홀릴지도 몰라.
น่ารักใช่ไหมล่ะ มีนานั่นแหละ แล้วก็พ่อดาบยักษ์นี่
난 내가 가지 지 못 하면 그 누구도 가지지 못.
나한테 너무 가까이 오면
อยากได้
잡아먹 힌다.
น่ารักกว่าตัวเก่าเยอะ แล้วทางมุมมุมขวาล่างนี่ก็จะเป็นรูปมีนา วันหนึ่งตะลุยด่านพวกนี้ได้แค่เก้าครั้งนะฮะ อ่ะ ถามว่าตะลุยแล้วได้อะไรก็ได้อย่างนี้เลย นี่ ของพวกนี้เลย นี่ ของดีสุดๆเลย แล้วอินสองวัน แค่สองวันเท่านั้น ก็จะได้เจ็ดดาวเลือกได้ก็คือ แถบพวกจตุรเทพนั่นเอง เลือกรันได้
내 방패 좀 볼래?
ร็อกแซนได้
아, 소원을 빌어보 세요.
มิโกะได้ เลือกได้หมดทุกตัวในเจ็ดตัวนี้จะเลือกตัวไหนก็ได้นะจ๊ะ
난 운명 을 바꾼 게 아니라
ดีมากมาย
잘못된 것을 바로잡은 것뿐이다.
อือฮึ ดีมากๆเลยจ้ะ และแต่ละวันนะก็จะมีแจกของด้วย อ่าอย่างเช่น เล่นห้าครั้งใช่ไหม ก็จะได้ยี่สิบสองเพชร ดีใช่ไหมล่ะ พอเล่น พอเล่นครบเก้าครั้งก็จะได้ เออ ใบอัญเชิญ มีนา มีนาอเวกนะฮะ อืม อเวกิน อเวกินมีนา โอเค ซึ่งอันนี้ก็เล่นจบไปแล้ว อยาก อยาก อยากเล่นให้ดูแต่ไม่ แต่เล่นไป ไปหมดแล้ว <laughs> นี่ซึ่งผมก็เลือก
황금보 다 반짝이 는 게 있다고 하던 데
ร็อกแซนมาเอง
넌 본 적 있니?
นี่
황금보다 반짝이는 게 있다고 하던데.
แล้วก็ชื่อ แล้วก็ซื้อชุดให้นางเรียบร้อย ครบเลย สามนาง เตรียมลงน้ำตูม ฮะ โอเค แล้วก็มีด่านใหม่นะจ๊ะ ด่านใหม่มีแค่สี่ด่าน แต่ว่าแต่ละด่านนี่โหดมากมาย อ่า จะเห็นว่า มุมซ้ายบนนะคะ จะเป็นชื่อ ชื่อของเรานั่นเองนะ ก็จะมีเขียนว่า วี ไอ พี อยู่ใช่ไหม แค่เข้าเกมและก็รับ วี ไอ พี level ห้า ไปทันทีเลย ก็จะเพิ่ม status มาหลายอย่างมากนะ นี่ คลังเก็บ monster จาก หกสิบ กลายเป็น เก้าสิบสอง อ่ะฮะ ใบอัญเชิญไม่เกี่ยว นี่ คลัง คลังเก็บอาวุธอาวุธ จาก สามสิบ เป็น แปดสิบ ดีชิมา ดีมากมายเนาะ อันนี้ก็อัญเชิญธรรมดา อันนี้ก็แยกนะคะ แยกเป็นพวก เอ่อ วัตถุดิบสำหรับอัปเกรด อัปเกรดพวกอาวุธ L และ N นะฮะ ซึ่งอาวุธระดับ N เนี่ย จะหาได้ตามสี่ด่านนี้เลยนะ อืม ซึ่งก็หาได้ไม่ยาก ทุยไม่ยาก ยากมากๆนะฮะ ทุกคนต้องใช้ความสามารถในการบังคับเองกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ ถามว่าถ้าด่านอื่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่ แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องผ่านตรงไหนก่อนถึงจะประตูอันนี้จะเปิดนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ลุยเลย เอาน้องล็อกแซนออก อ่ะ และเย็นนี้ก็จะมีการแจก monster เจ็ดดาวสุ่มด้วยนะจ๊ะ ซึ่งผมสุ่มแล้วก็ได้เฟลนั่นเอง
멀리
พ่อหนุ่มหล่อของเรา
꿈 꾸는 자 만이 가질 수 있는 세계, 그것이 몽환이죠. 전 지금까지 꿈을 꾸고 있던 것인지도 모르겠습니다.
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมจ้ะ อืม
내 커다란 속.
โอเค พร้อมแล้ว ลุย เอาเพื่อนไปด้วยหนึ่งคน อ่ะ เอาคุณกัสไปแล้วกันนะ นี่ซึ่งอาวุธระดับ M จะสามารถ drop ได้ตามพวกนี้เลย และอาวุธอัปเกรดก็สามารถ drop ในนี้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ซึ่งหมดนี้เราไม่ควรเราไม่ควรปล่อยให้มันเล่นเองอัตโนมัตินะ ถ้าถ้าอยากปล่อยให้เล่นเองอัตโนมัติต้อง เลเวลเยอะจริงๆนะจ๊ะ ถ้าไม่เยอะนี่คือเออ คุณตียังไงคุณก็ไม่ผ่าน ค่อยๆตีไป อย่ารีบร้อนนะจ๊ะ ค่อยๆกระดึบมาเข้ามา โอ้โอ้ไม่ ไม่อ้อย อ้อยเจ็บ อู้ อู้ แต่ว่ามันตีมาโหดมาก คนที่นี่เกือบน็อกเลยนะจ๊ะเนี่ย เชื่อสิเมื่อตะกี้ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นเลือดรันเหลือก้นหลอดอ่ะ อ้อย สู้ไปเรื่อยๆจ้ะอย่าถอย เก่งอีตัวธนูเนาะ แบบว่าคือกูต้องฆ่าธนูอ่ะ ถ้าไม่ฆ่าธนู นี่คือกูไม่รอดอ่ะ เพิ่มเลือดไม่ทันอ่ะ โอ้ย ทำไมออกมาไวกันจัง นั่นไง ยากมากๆเลยนะเจ๊เนี่ย เออ ลืมเรียกคุณกัสออกมาช่วย เอาใหม่
인간은 항상 같은 실수를 반복하고 욕심은 끝이 없지.
ตอนนี้ผมจะใช้สมาธิแล้วนะ
내 커다란 손으로 많은 사람들을 구하고 싶어.
โอเค ตอนนี้ปล่อยให้นางสู้ไปตามอัธยาศัยเลยนะ <coughs>
마이크
โอ้ย อย่าพึ่ง
양을 붙여보라고요?
เดี๋ยว ขอปิดเอฟเฟกต์แป๊บ
내 커다란 손으로 많은 사람들을 구하
โอเค
양을 붙여보라고요?
รอเลือดเพิ่มก่อนนะจ๊ะ ถ้าบุกเลยเดี๋ยว รีเพิ่มเลือดไม่ทันเดี๋ยวตายหากันหมดนะจ๊ะเนี่ย เฮ้ย อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เออ อย่าวิ่งเข้ามา เด็กดี เด็กดี สองฟืบ นี่ เอาเลยดูด อย่า
인간은 항상 같은 실수를 반복하고 욕심
เราต้องตีจนกว่าบอสจะออกมานะ อ้อย
마이크한테 양을
อย่าเพิ่งออกมาลูก
내 커 다란 손으 로 많은 사람들을 구하고 싶어.
มันอันตราย ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทร โอเคตีไป ต้องต้องตีจนกว่าบอสจะออกมานะ ซึ่งแต่ละด่านนี้โหดร้ายมาก
인간은 항상 같은 실수를 반복해. 마인크래프트에 양을
그것이 몽환의
เฮ้ยนี่มันตีเฟลตายเลยเหรอเนี่ย โอเคจะขออนุญาตรีนะ เฮ้ย ยากมากอะบอกตรง
커다란 손으로 많은 사람들을 구하고 싶어.
ขนาดนี้บอส บอสเพิ่งออกมา เชื่อเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ่ายัดลงไป
เร็ว เร็วไปดูไอ้ ไปวันพระไม่ถูกไปดูไปที่เต้นยังไงนะ
เดี๋ยว
ต้องมาทำไมทำไม แม่ต้องเดียว ไปดูดิ
ไอ้พวกบอสเนี่ยเราต้องค่อยๆบุกนะ พูดคนเดียว
เร็ว
คือแบบ skill มันโหดมาก อ้ายเมื่อไหร่จะตายเนี่ย
마인크래프트에 양을 붙여보라고요. 인간은 항상 같은 실수.
ลั่นลุยเฮือ อย่าฮึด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  ฮึดฮึด ผ่านแล้ว เฮ้ย เฮ้ยกว่าจะผ่าน <coughs> อยากเอาโล่เอ็นอ่ะ อ้าวได้เฉย ฮะ โอเค เจอกับความโหดร้าย ซึ่งโหดร้ายมาก ฉันจะไม่ทน ฉันจะสู้มัน เอ๊ะ โอเค ก็พบกับความโหดร้ายของโหดร้ายของโหดร้ายไปแล้ว part นี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย เหนื่อยมากๆ โอ้ย บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาอัพ อัพของเอ็นให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น
อ้าว แล้วกินยา
แวบ พลังเพิ่มขึ้น พลังป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้โดนไหม ฮะ นิสัยแบบนี้แหละนิสัยอ่ะ
내 방패 좀 볼 래?
สั่งอะไรไม่ได้สักอย่าง
어때? 주의 공방에서 나온 신상이야.
ด่าเลย
내 방패 좀 볼래? 어? 흥! 그런 싸구려 무기로는 내 방패 흠집도 못 낸다고.
ไปดูปฏิทินให้ก่อนเป็นวันพระไหม
โอเคงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
내 방패 좀 볼래? 어 때?
บ๊ายบาย
주의 공방에서 나온.